ที่โน้ตโน้ตมาเนี่ยนะครับ ไปเจอคนหนึ่งมันพูดเรื่องยุคเก้ายุคเก้าที่จะถึงเนี่ยหลังวันที่สี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ช่วงเวลาซิมซีเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาวอกเวลาวอก มันก็จะเข้าเข้ายุคเก้าเต็มๆทีนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับเบอร์โทรศัพท์ไปเอาเบอร์โทรศัพท์มาขาย อยากขายขายไปไม่เกี่ยวกันนะครับอ่ะตัวนี้ยุคเก้าไม่เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ ต่อไปไอการจัดเรื่องยุคเก้าเนี่ยทิศใต้ไม่จำเป็นต้องโล่ง ไม่ใช่จัดบ้านแม่งทุกหลังเอาทิศใต้โล่งทุกหลังอันนี้ผิดนะเพราะว่าโล่งคือตัวเอียงเกิดโล่งตรงนั้นมีทางเคลื่อน มีพื้นที่ต่ำด้วยมันเป็นเอียงสูงเลยทีนี้แล้วบ้านบางองศาเนี่ย บ้านบางองศาเนี่ยใช้คำว่าองศาเนี่ยน้องๆบางคนเอาไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์เพราะมันเป็นเรื่องจริงบ้านบางองศาทิศใต้เนี่ยโล่งไม่ได้ต้องทึบ ต้องทึบนะหนูนะ พี่พี่จะพูดให้ฟังว่าทิศใต้โล่งทุกหลังไม่ได้ โอเค